จิตดวงสุดท้ายนี้สำคัญมาก หากยังวางอะไรไม่ได้ ให้พากันระวังจะไม่มีทางหลีกเลี่ยงออกจากทุกขติภพได้เลย ตอนเรามีชีวิตอยู่นี่แหละสำคัญ จงหมั่นฝึกหมั่นปฏิบัติธรรมเข้าไว้ ให้ใจมันเกิดความชิน ความชำนาญในฝ่ายดี เพราะถ้าเราไม่เคยฝึกไม่เคยปฏิบัติ หากถึงเวลาสุดท้ายของชีวิตมา ก็จะกลายเป็นผู้ประมาท และไม่สามารถกลับมาแก้ตัวได้เลย เราก็มาแก้กัน ตอนที่เรามีชีวิตมีลมหายใจอยู่นี่แหละ อย่าปล่อยให้ใจมันไหลไปสู่ที่ต่ำมาก เพราะจุดหมายปลายทางของมัน คือทุกขติภพอย่างที่เห็น ถ้าใจมันต่ำ ใจมันทุกข์ ใจมันชั่ว ใจมันฟุ้งซ่าน ผลมันก็จะได้ตามที่ใจมันเป็นอยู่อย่างนั้น แต่ถ้าใจมันตื่น มันรู้ มันเบิกบาน ผลก็จะได้ตามที่สภาวะใจเป็นอยู่นั้น ฉะนั้นตอนที่เรามีชีวิตอยู่ จงให้ความสำคัญกับความดีให้มาก มันทำบุญทำทาน มันบำเพ็ญศีล ภาวนา เพื่อปิดทางมาแห่งทุกขติภพ ทำให้ใจมันชิน ทำให้ใจมันชำนาญ อย่างนี้สุคติภพเป็นที่หวังได้ อย่าเอาเวลาทั้งชีวิตไปนั่งอิจฉาริษยา หรือใส่ร้ายป้ายสีใครเลย ไปให้ร้ายไปทำลายผู้อื่น ก็เท่ากับทำลายตัวเองไปในตัวด้วย ไอ้ที่ว่าทำลายตัวเอง ก็คือทำให้ใจของเรามันชั่วมันลงต่ำ ก็ให้เราลองลำลึกเปรียบเทียบดูว่า ความคิดอิจฉาริษยานั้น มันเป็นของสูงหรือของต่ำ เมื่อเรารู้ว่ามันเป็นของต่ำ ผลของมันจะเป็นทุกข์ เราก็จงวาง เราก็จงละออกเสีย ใครจะได้ดิบได้ดีกับความอิจฉาริษยา ก็ปล่อยเขาไปเถิด เพราะมันไม่ใช่หนทางที่ประเสริฐสุขอย่างแท้จริง